안녕하세요ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวที่แม่ริมนะคะ เราไปดูกันเลยว่าที่แม่ริมจะมีอะไรบ้างไปดูกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่
รีสอ
รีสอร์ท
ร์ทเดี๋ยวเราจะพาไปชม แล้วก็แบบ
แบบ พาทัวร์ห้องกันนะคะว่าห้องเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็สวยแค่ไหนนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นกระจก
ไปเลย อ่ะแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ดูห้องของพวกเรากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะดูในห้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านนอกกัน ไปดูกันเลย กังฟู เป็นไงบ้างคะสบายไหมคะ มาเที่ยวด้วยเนี่ยฮะ อืมน่ารัก ไปค่ะทุกคนทุกคนยังไม่เห็นเลยว่าในตู้เย็นของห้องนี้นะคะ มีอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตื้อดืมโอ้โหเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือไม่ใช่อะไรนะที่จริงเขาให้น้ำมาแค่สองขวดใช่ปะแล้วก็อันนี้เราก็ไปซื้อมาใส่เอาเองนะคะ ทุกคนว้าว
เยี่ยมยอด
น่ากินมากค่ะทุกคน คือเราชอบมุมนี้มากเพราะว่าแบบเนี่ยทุกคนดูนะพอเรานอนอ่ะทุกคนเป็นไง เป็นไงล่ะคะ เห็นวิวทุกด้านค่ะ เออมันสวยแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวจะ ก็คือแบบสะดวกมากคือมีสระว่ายน้ำอะค่ะทุกคนแล้วก็มีแบบมีแบบลำโพงให้ดูนะคะก็มีสนามฟุตบอลมีแบบอะไรแบบแบบที่นั่งกินแบบมีคาเฟ่อะไรที่นั่งกินด้วยคือแบบหรูหรามากค่ะทุกคนโอ้โห สวยอ่ะโอ้โหกิน
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ลาน ฟ้าดูฟ้า ไฟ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 มาอันนี้นะคะเราก็มาตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงกลางของแม่ กลางแม่น้ำตกนะคะทุกคนเป็นไงล่ะ สวยมาก
สวยทุกคนมันสวย
เดี๋ยวเรา กินข้าวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูวิวกันเลย คนตอนนี้นะคะแล้วก็เล่นน้ำตกเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านหิ่งห้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าไปกินอาหารกันเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้กินอาหารเลย นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มารออาหารกันในห้องนี้นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยซื้อเป็นแบบ วี ไอ พี นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเราก็เลยได้แบบว่าได้ห้องมานะคะแบบมานั่งแบบมานอนรออาหารนะคะแล้วก็มากินอาหารกันในนี้นะคะทุกคนก็คือแบบสบายมากค่ะ
Okay.
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ มีความสุขกันมากๆนะ บ๊ายบาย